สวัสดีครับ นะครับก็เราฟังนะครับ หลักสูตรหลายๆหลักสูตรในระดับบัณฑิตศึกษาของคณะสถาปัตย์นะครับไปแล้วนะครับจะเห็นว่าทุกหลักสูตรนั้นมีจุดเด่นนะครับที่แตกต่างกัน นะครับจากปริญญาโทนะครับก็มาถึงปริญญาเอกครับ ปริญญาเอกในสาขาสหวิทยาการการวิจัยเพื่อการออกแบบนั้นนะครับ ของลาดกระบังนั้นนะครับหลักสูตรนี้นะครับเป็นหลักสูตรแรกของคณะสถาปัตย์นะครับก็นะครับชื่อเต็มๆนะครับ ก็คือสาขาสหวิทยาการการวิจัยเพื่อการออกแบบครับ เป็นหลักสูตรที่เราเปิดทำการเรียนการสอนนะครับมา ประมาณสัก 20 ปีนะครับ ที่ผ่านมา 2548 นะครับเป็นปีที่เราเริ่มเปิดรับนักศึกษาเป็นครั้งแรกนะครับปีหน้าก็จะมีอายุครบ 20 ปีนะครับถ้าเป็น คนก็น่าจะมีเข้าสู่วัยรุ่นนะครับอย่างเต็มตัวนะครับจากประสบการณ์ในการสอนนะครับถ้าถามว่า ใครครับที่จะมาเรียนปริญญาเอกนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะเหมาะกับ บุคลากรทางการศึกษานะครับ นักออกแบบนะครับหรือนักวิจัยนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่านะครับสาขาของเรานั้นนะครับ มีปรัชญาและความเชื่อว่านะครับ การจะแก้ไขปัญหาอะไรก็ตามแต่ในโลกใบนี้ที่ต้องพึ่งพิงการออกแบบ นะครับในโลกปัจจุบันนั้นปัญหามันซับซ้อนเหลือเกิน เราจึงไม่สามารถจะ พึ่งพิงความรู้ ด้านเดียว ครับ เราจำเป็นต้องบูรณาการนะครับศาสตร์ต่างๆนั้นเข้าด้วยกัน และนำไปสู่การพัฒนา การวิจัยเพื่อเข้าใจปรากฏการณ์และนำไปสู่การออกแบบ สิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นนะครับดังนั้นครับในหลักสูตรของเรานั้น ถ้าถามว่าเหมาะกับใครครับเหมาะกับผู้คนที่สนใจนะครับต้องการทำวิจัยนะครับเพื่อตอบสนองเรื่องการออกแบบ ในหลายๆสาขาทั้งเรื่องของ Product Design นะครับInterior Architect นะครับJewelry Design นะครับแม้กระทั่งนิเทศศิลป์นะครับเราก็รับข้อแม้ว่าต้องจบปริญญาโทมาแล้วนะครับในสาขาต่างๆซึ่ง อันนี้เป็นในเวอร์ชั่นที่ปัจจุบันที่รับนักศึกษาอยู่นะครับปัจจุบันนี้ครับนอกจากในคนที่จบ ด้านออกแบบเดียวแล้วครับเราก็จะมีการขยายขอบเขตไปถึงผู้ที่จบสาขาอื่นๆเช่นสาขาการตลาดสาขาการจัดการครับวิศวกรนะครับก็สามารถ apply เข้ามาเรียนได้นะครับเพียงแต่ว่า ในกระบวนการคัดกรองของกรรมการหลักสูตรเนี่ยนะครับเราจะ พิจารณาจาก competency ของนักศึกษาเองแล้วก็โจทย์งานวิจัยว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน และนะครับเกี่ยวพันกับเรื่องของงานออกแบบมากน้อยเพียงไรนะครับซึ่งในหลักสูตรในช่วงที่ผ่านมาครับเราก็มีผู้เรียนนะครับอาจจะจบจากด้านวิศวกรเนี่ย apply เข้ามาเรียนเหมือนกันนะครับก็มาเรียนต่อในสาขาสายวิการการวิจัยเพื่อการออกแบบเหมือนกันนะครับทีนี้ในกระบวนการการเรียนเนี่ยครับก็จะมีตั้งแต่เรื่องของ การเรียนแผน1แผน2นะครับซึ่งแตกต่างกันที่ว่าแผน1นั้นเป็นการวิจัยอย่างเดียวนะครับ ซึ่งอาจจะเหมาะกับนักวิชาการที่มีพื้นฐานความรู้เรื่องการวิจัยอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะมาทำวิจัยต่อนะครับหรือแผน2ครับเป็นแผนที่เหมาะกับ ผู้ที่อาจจะเคยเรียนปริญญาโทจบมาใหม่ๆครับ อยากมาพัฒนาเรื่องของความรู้เชิงวิชาการในเชิงลึกนะครับก็จะมีการเรียน coursework ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยทำวิจัยนะครับซึ่งจะแตกต่างกันทีนี้ถ้าไม่แน่ใจครับก็อาจจะลองสอบถามกับหลักสูตรก่อนว่าโดยตัวเรานั้นเหมาะจะเรียนแผนไหนนะครับแล้วก็ค่อย apply อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับทีนี้ครับในการสมัครเรียนปริญญาเอกนะครับ ผู้สมัครเรียนนะครับต้องมีการสอบวัดผลความรู้ทางภาษาอังกฤษเป็นเบื้องต้นก่อน นะครับเป็นเบื้องต้นก่อน นะครับซึ่งจะแตกต่างจากป.โทตรงนี้นึงว่าตรงป.โทเนี่ยอาจจะ apply ได้เลยนะครับแต่ป.เอกนั้นผู้สมัครเรียนนั้นต้องยื่นผลภาษาอังกฤษประกอบการพิจารณาด้วยนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าเลเวลเป็นยังไงนะครับแล้วก็ในกระบวนการเรียนพอเรียนปุ๊บนะครับก็จะมีการสอบประเมินความรู้นะครับมี แล้วก็มีผ่านขั้นตอนในการตีพิมพ์เผยแพร่งานวิจัยนะครับตามแผนการเรียนของตัวเองนะครับแล้วก็สอบจบวิทยานิพนธ์อันนี้คือขั้นตอนในการเรียนปริญญาเอกของลาดกระบังนะครับ ทีนี้ครับสำหรับผู้ที่สนใจสมัครเรียนครับนอกจากจะเตรียมว่าจะสมัครเรียนแล้วครับ ก็ต้องเตรียมเรื่องความรู้ภาษาอังกฤษในการสมัครนะครับ ถ้าเป็น IELTS ครับขอสักระดับ 3 ขึ้นไปนะครับถ้าเป็น TOEFL IBP ต้องสกอร์ 32 ขึ้นไปนะครับถ้าเป็น ITP ก็ 400 คะแนนขึ้นไปนะครับหรือ CU-TEP ครับก็ขอ 30 สกอร์ขึ้นไปนะครับหรือนะครับจะสมัครสอบภาษาอังกฤษของลาดกระบังเองครับก็ขอระดับ A2 level ขึ้นไป นะครับนี่คือขั้นต่ำในการสมัครนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าอันนี้นะครับจะเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาเข้าเรียน นะครับ เมื่อผ่านเกณฑ์ได้เข้ามาเรียนแล้วครับขั้นตอนต่อไปคือ ภาษาอังกฤษนะครับ ต้องพัฒนาให้เป็นเลเวลที่เพื่อจบการศึกษา ซึ่งก็จะเป็นเลเวลที่สูงขึ้นครับ อย่างเช่น IELTS ก็ต้องเป็นระดับสกอร์ 5 ขึ้นไปนะครับ TOEFL ก็เป็นถ้า ITP นะครับเป็น 513 คะแนนขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของภาษาอังกฤษที่ทางหลักสูตรนะครับ ต้องการนะครับ นอกจากนั้นครับในรายวิชาเรียนครับ ถ้าถามว่าแผน 1 แผน 2 ต่างกันยังไงครับ แผน 1 นั้นเป็นแผนวิจัยอย่างเดียวนะครับ ซึ่งในการเรียนครับก็จะเน้นที่วิชาสัมมนาและ colloquium นะครับ มีอยู่ 3 ตัวด้วยกัน แล้วก็วิชา thesis นะครับ ซึ่งทั้งหมด 48 เครดิตนะครับ ก็คือทำวิจัยตั้งแต่เริ่มต้นนะครับนั้นในอันนี้จะเหมาะกับคนที่อาจจะมีพื้นของ กระบวนการวิจัยอยู่แล้วนะครับ อาจจะเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยประสบการณ์ 10 ปีขึ้นไปประมาณนั้น แล้วก็อยากจะ apply มาเรียนปริญญาเอกนะครับ ก็อาจจะเหมาะกับท่านเหล่านั้นนะครับ หรือถ้าเป็นน้องใหม่นะเพิ่งจบปริญญาโทนะครับ เพิ่งจบมาได้สัก 2 ปีแล้วอยากเรียนปริญญาเอกครับ หรือเป็นบุคคลที่จบจากสาขาอื่นมานะครับ แล้วอยากเรียนปริญญาเอกครับ คอร์สนี้อาจจะเหมาะกับท่านมากกว่าครับ เป็นคอร์สที่ เป็นแผน 2 ก็คือเป็นแผน coursework นะครับ ก็จะต้องเรียนวิชา coursework ด้วยกัน 4 วิชาครับ อย่างเช่นวิชา Paradigm นะครับ in Research Methodology นะครับ วิชาสถิติเพื่อการออกแบบนะครับ วิชา Research Technique นะครับ แล้วก็วิชา Qualitative Research in Design Research นะครับ ก็เป็น 4 วิชาบังคับที่ท่านต้องเรียนนะครับ แล้วก็วิชาเลือกอีก 1 วิชาครับ วิชาใดวิชาหนึ่ง แล้วก็วิชาสัมมนานะครับเป็นเสร็จแล้วก็ เรียนนะครับ 51 เครดิตด้วยกันนะครับ ทีนี้ครับสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วงานวิจัยในด้านสาขาสหวิทยาการวิจัยแบบเนี่ย มันมีลักษณะอย่างไรนะครับ ก็ทำอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ งานวิจัยของนักศึกษาของสาขาเราที่ทำนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับที่สอบจบไปแล้วนะครับ ก็คือ The Design Guideline for Video Game Character นะครับ ก็คือว่าเป็นการศึกษานะครับ Character Design นะครับในวิดีโอเกมนะครับ หรือนะครับศึกษาเรื่องของ การออกแบบนะครับตัวแพลตฟอร์มนะครับ